กลืนน้ำลายไม่ลงอึดอัดเหมือนใจจะขาดคืออะไร ก็ขอบคุณคอมเมนต์ทางบ้าน นะครับ ก็คืออาการพวกนี้นะ ฟันธงเลยว่ากรดไหลย้อน1,000,000%ซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยชอบเข้าใจผิดกันว่าเป็นโรคหัวใจ ก็จะมีคนที่เคยแบบไปตรวจทั้งเลือด ทั้งคลื่นไฟฟ้าหัวใจไปเอ็กซเรย์ทำอะไรก็แล้ว ตรวจยังไงก็หาไม่เจอ แล้วก็เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นบ่อยๆ คราวนี้แก้ให้กรดไหลย้อนดีขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวอาการดีเอง จะมีวิธีง่ายๆมาบอกวันนี้ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือการกินของเผ็ดๆ กินพวกขิงพริกไทยตะไคร้พวกนี้ก็จะทำให้กระเพาะแข็งแรงไม่เป็นกรดไหลย้อน อย่างที่ 2 คืออย่ากินอาหารเครื่องดื่ม รสเปรี้ยวรสขม เช่นพวกมะนาวชากาแฟหรือพวกสมุนไพรที่รสขมเยอะๆ เช่นฟ้าทะลายโจร อาหารกลุ่มนี้จะทำให้กรดไหลย้อนเป็นหนัก แล้วก็อย่างสุดท้ายคือการลดน้ำเย็นน้ำแข็งไอศครีมปลาดิบ อาหารกลุ่มนี้จะย่อยยากก็เลยเป็นกรดไหลย้อนได้ง่ายนะครับ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทำตามนี้เลยส่วนใหญ่จะดีขึ้น แต่ถ้าทำแล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้น DM มาได้เลยมีวิธีแก้ให้ครับ